นอนจะนอนให้ลูกกินนม ดูนั่งให้ลูกกินนม เอาท่าใหม่ครับ เอา โอ้ถูตูด นั่งถูตูดครับ <laughs> ท่านดาก <laughs> เอาดากถูกี่ดินโอ้ยเอา โอ้คึกมากเลยพูดนะ โอ้กี่ดินไงกลมเลย สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้มาดูคุณแม่กับเสียมิ่งของเรา เอา มาดูทำไมช้างน้อย วันนี้ไม่สนครับดูเอ้ยดู นี่คือการฝึกนะครับอันนี้เราฝึกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ pao ครับสวัสดีครับดูครับฝึกเราฝึกให้ เสียมิ่งของเราแบบ คุ้นเคยนะครับ คุ้นเคยกับ โซ่ครับลองฝึกเฉยๆครับเราไม่ได้ผูกไว้นะครับแค่ลองครับวันนี้ ลองดูว่าจะเป็นไงดูครับ ดู ยูซื้อเป็นได้ไหมนี่ เอาคุณแม่ทำอะไรนะ พากันทีนี้ยังไง ดูครับลองฝึกครับผม เพราะว่าเสียมิ่งของเราก็โตขึ้นเรื่อยๆครับถ้าไม่ฝึกก็ โตมาเดี๋ยว ฝึกไม่ได้ครับเอา คุณแม่เป็นไรนี่ เอาอย่า ดูครับจะนอนให้ลูกกินนมดูนั่งให้ลูกกินนม เอาท่าใหม่ครับเอา โอ้ถูตูดนั่งถูตูดครับ <laughs> ท่านดาก <laughs> เอาดากถูกี่ดินโอ้ยดูครับ ท่าใหม่ครับท่าใหม่ดูลูกก็วิ่งไปครับโอ้ย หลงมากเลย ดูครับ เมื่อมิ่งออกไปไม่ได้ครับ ไปได้ตามไป ฝึกครับฝึกเสียมิ่งก่อนเฮ้ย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  เฮ้ย เราไม่ได้ทำการ ทารุณช้างนะครับผมแต่เราฝึกครับ เดี๋ยวโตอีกสักหน่อยนี่ ฝึกไม่ได้ครับ เพราะว่าแข็งแรงขึ้นเราก็ฝึกไว้แต่น้อยครับให้เกิดความ คุ้นเคยแล้วก็ความชินครับ ตื่นเสียงรถสิบล้อเบิ่งพากันเฮ็ด เอ้ยสิบล้อมาเบิ่งพากันหาวครับเอ้ยเอา โอ้คึกมากเลยพูดนะ โอ้กี่ดินไงกลมเลย หาวแห้ง คึกมากเลยครับคึกมากเลยคุณแม่กับเสียมิ่งวันนี้ ได้ยินเสียงรถ สิบล้อไม่ได้เลย ดูมิ่งดูมิ่งมีการทำเสียงขู่ด้วย มืดหน่อย อยู่ ไอฝึกใส่โซ่อยู่อันนี้ก็น่ารักนะครับดูมิ่งดูคุณแม่เรียก โอ้โหคุณแม่คึกเทมนี่ไหม คึกมากเลยคุณแม่ดูหางชี้เลย หางชี้เหมือนกันกับเสียมิ่งเลย ดูเสียมิ่ง ฝึกไว้ครับผม เผื่ออีกสักหน่อยมิ่งบอกว่าเพื่อผมได้ไปเที่ยวกับพี่เดอะแก๊งครับ มิ่งบอกเผื่อได้ออกไปเที่ยวกับพี่เดอะแก๊งครับ เราต้องฝึกไว้ครับ เฮ้ยดูเห็นหนาไหมเห็นหนายังสิมิ่ง โอ้ยเห็นหนายังสิ งอนครับงอนอยากออกมาวิ่งเล่น ดูนี่แหละครับ อาการสีหน้าเมื่อ ลองผูกโซ่ครับ จะเป็นอย่างไร แต่เราก็จะปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่นะครับแต่พอ เราจะเอาเข้าบ้านแล้วก็นอนแล้วก็ ฝึกไว้ นี่ฝึกไว้ครับฝึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวมิ่งก็เก่งเองครับผม คุณแม่ก็โยกหญ้ามี่กับพ่อฟังกันไปกิน โยกคึกมากเลยพุ่นนะเฮ้ยทำมืออีก มิ่งสวัสดีครับหน่อย มิ่งสวัสดีครับเร็ว ลองใส่ครับลองใส่ เฮ้ย มีเสียงขู่ด้วย เสียงขู่ด้วยครับ ยืนนิ่งกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยเอา นิ่งเลยสงบนิ่งเลยอ้าว ดูครับคุณแม่ก็นิ่งคุณลูกก็นิ่งเอา พากันทำอะไรกันเนี่ย ดูครับนิ่ง ลองฝึกดูครับ อยู่นิ่งกันเลย ไม่พากันทำอะไรเลย ออกไปเล่นไม่ได้ครับ หายซ่าเลยครับดูครับ เมื่อมีโซ่ผูกขาไว้ มิ่งจะไม่ซ่าทันทีเลย ดู โอ้วันนี้ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลยวันนี้ เริ่มจะหนาวอีกแล้ว ฝุ่นครับ ดูมิ่งเมื่อเจอลม หูกลางหางชี้เลยครับ วันนี้พากันเรียบร้อยมากเลยครับ ทั้งแม่ทั้งเสี่ยมิ่ง มาดูด้วยว่ามิ่งเมื่อหัดใส่โซ่ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ซ่าเลยครับ ยืนนิ่งเลย โอ้โห ลองฝึกดูครับ ลองฝึกดู คุณตาก็เลยลองฝึกดูก่อน เพราะว่ามิ่งของเราก็โตขึ้นแล้วครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ฝึกตอนนี้โอ้ถ้าโตมานี่โอ้โห ไม่คุ้นเคยกับโซ่นี่ทำให้ช้างแบบออกไปเดินแล้วก็ทำโซ่ขาดหลุดนะครับ หลุดได้ ถ้าเราฝึกไว้ก็เกิดความเคยชินครับ นี่เห็นไหมมิ่งของเราก็เดินตามปกติครับ เริ่มคุ้นเคยแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะออกงานใหญ่ๆได้แล้วนะครับ ออกไปหาเที่ยวแล้ว เพราะว่าถ้าออกไปไม่มีคอกแล้วก็มีผูกโซ่ไว้สักหน่อยทำสบายครับ เดินเที่ยวสบายแล้ว กินนมแล้วสงสัยจะง่วงครับ เบิ่งกินนมนะอ่อนพ่อเปาพ่อให้เราไปเรียนแน่เดี๋ยวพ่อเปาปลดโซ่ให้นะครับมิ่งครับใจเย็นครับก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เสียงมิ่งของเรานะครับ กับแม่หางดีครับผมคุณแม่ขอเสียงหน่อย คุณแม่เสียง คุณแม่นิ่งเลยลากันนะครับสวัสดีครับ